สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเมื่อนี้พ่อพ่อครับไอ้เขยห้วยเม็ก channel นะครับเนาะเมื่อนี้ก็อยู่คอกงัวครับตอนเช้าๆเก็บขี้งัว อ่าแต่เก็บคอกงัวขี้งัวออก อ่าข้างนอกแต่เช้าพี่น้อง เมื่อนี้ไอ้เขยกับจีพาพี่พาน้องมาชมงัวงามอีกตัวหนึ่งของเขยห้วยเม็กครับพี่น้อง นะครับเนาะความงามเนี่ยอยู่ประมาณระดับแปดนะพี่น้องนะครับเนาะจากสิบให้แปดได้ครับ เดี๋ยวไปติดตามชมครับไอ้เขยเด้อพี่น้องเด้อไปไปชมกันพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก่อนอื่นก็ให้เบิ้งใบเพชรหรือใบเกิดของเขากันครับนี่ครับ พอของเขา ดี บี South Central Style หนึ่งทับสองสามเก้าพี่น้อง นี่ครับคือใบเกิดใบเพชรเขานี่คือพอเขาครับพี่น้อง นะครับรายละเอียดอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ครับอ่ะมาเบิ้งตัวจริงพี่น้อง นี่สาวน้อย โอ้ นี่ครับ ได้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะถ้าเปรียบเทียบกับ สาวน้อยตัวนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นบราห์มันลูกกระทบครับเบิ้งโหนกครับการดูบราห์มันก็คือเบิ้งโหนก โหนกกับขาหนานี่พี่น้อง นี่ครับ นั่งปืนกล่องเนี่ยจะหน่อยพี่น้อง มานี่ไว้ดูไป หัวโลนหัวหลุนพี่น้อง นี่นี่ครับทายาทเสาเซมตันสองสามหนึ่งเอ่อ หนึ่งทับสองสามเก้า นี่ครับ หัวโลนหัวหลุนพี่น้อง แข้งขาไง อายุอานามของนางก็ เพิ่งได้สิบสี่เดือนพี่น้อง นี่ครับว่าสิบสี่เดือน นี่ครับ ดื้อดื้อเลยพี่น้องดื้อดื้อครับ พี่น้องนั่งสอบไอ้เซ็ตตัวพี่น้อง อันนี้ก็ขั้นเห็นเฮาเทศก็อยากให้เฮาเทศน้ำได้นี่ ครับ นั่งมาให้ พ่อนี่เซ็ตพ่อลูก ตัวนี้คือกันเนี่ย เดี๋ยวพ่อเช็ดให้น้องก่อนเอาออก โอ้ยจะแม่นวนเนาะ ว่าไงคะคนสวย นะ เช็ดหน้าเช็ดตางด้วย ครับนี่อ่าอ่าอ่ามองกล้องมองกล้องเดี๋ยวมองกล้องมองกล้องพูดเบิ่งกล้อง โอ้ยมีแต่ตัวอยากให้เช็ดพี่น้อง ครับพี่น้องเอาไปแค่นี้ละพี่น้องเดี๋ยวไปเช็ดตัวให้ง่วงกันเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อลาไปแล้วครับสวัสดีครับ